ออกช้าๆ ทุกลมหายใจ คือการเปิดประตูรับเงินและความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตคุณ ตอนนี้คุณปลอดภัย คุณสงบ และคุณพร้อมที่จะต้อนรับเงินทองไหลมาอย่างง่ายดาย ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกทิศทาง เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน เงินคือพลังงาน และพลังงานนั้นกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันรู้สึกถึงเงิน แล้วเงินก็มาหาฉัน ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้เสมอ ลองจินตนาการว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่กลางกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง คุณเห็นธนบัตรและเหรียญทองส่องประกายไหลมาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณยื่นมือออกไปรับ และหัวใจคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน และความมั่นใจว่า เงินนี้คือของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาไม่รู้จบ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวย ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยเงิน ความสุข และความสำเร็จ ตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกแล้ว เงินกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างง่ายดาย อย่างต่อเนื่อง และอย่างเป็นธรรมชาติ จงเชื่อมั่น จงรู้สึก และจงขอบคุณ เพราะคุณคู่ควรกับความร่ำรวยเสมอ ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกทิศทาง เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน เงินคือพลังงาน และพลังงานนั้นกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันรู้สึกถึงเงิน แล้วเงินก็มาหาฉัน ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้เสมอ ลองจินตนาการว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่กลางกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง คุณเห็นธนบัตรและเหรียญทองส่องประกายไหลมาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณยื่นมือออกไปรับ และหัวใจคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน และความมั่นใจว่า เงินนี้คือของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาไม่รู้จบ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวย ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยเงิน ความสุข และความสำเร็จ ตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกแล้ว เงินกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างง่ายดาย อย่างต่อเนื่อง และอย่างเป็นธรรมชาติ จงเชื่อมั่น จงรู้สึก และจงขอบคุณ เพราะคุณคู่ควรกับความร่ำรวยเสมอ ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกทิศทาง เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน เงินคือพลังงาน และพลังงานนั้นกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันรู้สึกถึงเงิน แล้วเงินก็มาหาฉัน ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้เสมอ ลองจินตนาการว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่กลางกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง คุณเห็นธนบัตรและเหรียญทองส่องประกายไหลมาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณยื่นมือออกไปรับ และหัวใจคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน และความมั่นใจว่า เงินนี้คือของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาไม่รู้จบ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวย ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยเงิน ความสุข และความสำเร็จ ตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกแล้ว เงินกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างง่ายดาย อย่างต่อเนื่อง และอย่างเป็นธรรมชาติ จงเชื่อมั่น จงรู้สึก และจงขอบคุณ เพราะคุณคู่ควรกับความร่ำรวยเสมอ ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกทิศทาง เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน เงินคือพลังงาน และพลังงานนั้นกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันรู้สึกถึงเงิน แล้วเงินก็มาหาฉัน ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้เสมอ ลองจินตนาการว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่กลางกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง คุณเห็นธนบัตรและเหรียญทองส่องประกายไหลมาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณยื่นมือออกไปรับ และหัวใจคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน และความมั่นใจว่า เงินนี้คือของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาไม่รู้จบ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวย ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยเงิน ความสุข และความสำเร็จ ตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกแล้ว เงินกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างง่ายดาย อย่างต่อเนื่อง และอย่างเป็นธรรมชาติ จงเชื่อมั่น จงรู้สึก และจงขอบคุณ เพราะคุณคู่ควรกับความร่ำรวยเสมอ ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกทิศทาง เงินทองเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉัน เงินคือพลังงาน และพลังงานนั้นกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันรู้สึกถึงเงิน แล้วเงินก็มาหาฉัน ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้เสมอ ลองจินตนาการว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่กลางกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง คุณเห็นธนบัตรแล้วเหรียญทองส่องประกายไหลมาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณยื่นมือออกไปรับ และหัวใจคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบาน และความมั่นใจว่า เงินนี้คือของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทางการเงินที่เข้ามาไม่รู้จบ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันร่ำรวย ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยเงิน ความสุข และความสำเร็จ ตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งได้ถูกเปิดออกแล้ว เงินกำลังเดิน